สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่สถานีโหราศาสตร์นานาชาติ Channel วันนี้ดิฉันอาจารย์จิลาเป็นพิธีกรได้เชิญท่านอาจารย์กฤชธัชเพชรมณีรัตน์นะคะ ซึ่งท่านจะมาสอนในวิชาคู่ดาวแฝงทักษาแฝงนะคะ ลองมาโปรโมทมาฟังดูนะคะ วิชานี้เป็นอย่างไร สวัสดีค่ะท่านอาจารย์
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
รบกวนสอบถามนะคะอาจารย์สอนวิชานี้เนี่ยจะเปิดคอร์สประมาณเดือนไหนคะอาจารย์
ครับ ก็วิชานี้เป็นวิชาเลข7ตัวคู่ดาวแฝงทักษาแฝง
ค่ะ ค่ะอาจารย์
เริ่มเรียนวันเสาร์นะครับ2 มีนาคมนะครับ2567เนี่ยนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หลักสูตรเป็น 2เดือน
ถึง ค่ะ
นะครับ
ช่วงเวลาอาจารย์
ช่วงเวลาที่เรียนตรงนี้อยู่ตอนช่วงเช้า 10 โมงเช้าจนถึง 15 นาฬิกาบ่าย
อ๋อ
3 โมงนี่แหละ แต่เรามีช่วงเบรกพักเที่ยง
อื ม ค่ะ
นะครับ
โอ้ น่าสนใจนะคะวิชานี้นะคะทีนี้เราลองมาคุยรายละเอียด
ครับผม
เพราะว่าอย่างบางท่านเนี่ยอาจจะทราบแค่ว่าก็มันก็มาจากเลข7ตัวนี่แหละ
ถูกต้องครับ
แต่คำว่าคู่ดาวแฝงทักษาแฝงเนี่ยนะคะ
ครับ
มันเป็นลักษณะยังไงคะในตำราเรียนของอาจารย์
ในวิชาเลข7ตัวนะครับ มันก็จะมีลักษณะเขาเรียกว่าพื้นฐานที่การเรียน7ตัว4ฐาน6 ฐาน9 ฐานที่ผมสอนอยู่
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็จะมีคู่มือเขาเรียกว่าเครื่องมือโหราศาสตร์ก็คือทักษา แล้วก็มีตัวมหาบทนะ
อืมค่ะ
มหาบทที่เขาเรียกว่าการโยกหรือว่ามหาพูดแล้วแต่นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็เพิ่ม
อื ม
หลักสูตรหรือว่าวิชาเข้าไปในทักษานั่นแหละ เราก็ใส่ทักษาแฝงมาตัวทักษามันจะมีแฝงดาว
ค่ะ
แล้วเวลามันเปลี่ยนแปลงในลักษณะทักษาเดิมทักษาจรเนี่ยนะครับ
อ๋อ
มันก็จะมีแฝงตรงนี้เข้าไปด้วย
อ๋อคือ
นะครับมันก็จะซ้อนอีกชั้นหนึ่ง
อ๋อ ก็คือเหมือนกับว่าถ้าปีนี้มันมีจรอะไร อาจารย์สามารถจรลงไปเจาะลงไปได้อีกหรือเปล่า อย่างนี้ไหมคะ
ก็ ถูกครับ ก็ปกติการจรเนี่ยมันจรในทักษาอยู่แล้ว
ค่ะ
ตอนนี้มันมีดาวแฝงมันก็เพิ่มเนื้อหาเข้าไปอีกให้มันลึกขึ้น
อ๋อ ให้เราได้รู้ขึ้นในช่วงปีนั้นถูกไหมคะ
นะครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อ๋อน่าสนใจจังเลยค่ะอาจารย์
แล้วมันก็จะมีย้อนนะแต่ว่าพื้นเดิมมันก็เป็นได้
ค่ะ
ทั้งเดิมและจรนะครับ
อ๋อค่ะอาจารย์
เราสามารถใช้ได้หมดตั้งแต่อดีตจนถึงอนาคต
อ
อดีตปัจจุบันอืนาคต
ม
วิชานี้เป็นวิชาเลข7ตัวในพื้นฐานตรงนี้อยู่นะครับ ก็มี4 ฐาน
อ๋อค่ะ
6 ฐาน
สี่ฐาน
9 ฐาน ซึ่งผมดำเนินการสอนตรงนี้อยู่ และหลักการสอนตรงนี้ของผม ปกติจะเน้นในเรื่องราวของการใช้คำว่าทฤษฎีและปฏิบัติ จะเน้นปฏิบัติ
อ๋อค่ะ
การเน้นปฏิบัติก็คือการออกคำพยากรณ์ นะครับ ในการออกคำพยากรณ์ของเลข7ตัวเนี่ยมันก็ปกติ
อ๋อ ค่ะอาจารย์
แต่เพียงแต่ว่าผมจะบรีฟให้มันเห็นว่าเราไม่ต้องท่องมาก ต้องท่องเหมือนกันในลักษณะความหมายของเรือน
ค่ะอาจารย์
ความหมายของดาว
ค่ะอาจารย์
ความหมายของทักษา ความหมายของมหาบทนะหรือการโยก
อ๋ออันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญที่ต้องรู้ในการประกอบ
ครับ แต่ว่าเราจะใช้เทคนิคในการอ่านและการเรียนตรงนี้นะครับเพื่อออกคำพยากรณ์เนี่ยให้มันกระชับ
ค่ะ อ๋อค่ะอาจารย์
โดยใช้วิธีลักษณะเขาเรียกว่าหัวข้อผมก็เรียกว่าหลักและขยาย ก็คือหมายว่าเราเอาตัวใดตัวหนึ่งเป็นตัวหลัก แล้วก็เริ่มต้นแล้วก็ขยายไปในความหมายของอีก2เรือนที่เหลือนะครับแล้วก็มีเรื่องของกำลังฐาน
อ๋อค่ะ
ซึ่งบอกเหมือนเสาเข็มบอกคุณภาพชีวิต
อื
นะครับมันก็จะมีวิธีการและทั้งเดิมทั้งจรนะครับท่านจะต้องอ่านได้นะครับไม่ยากเพียงแต่ว่าให้เข้าใจหลักก่อนแล้วค่อยๆเรียนรู้
ม ค่ะ ค่ะอาจารย์
เมื่อเรียนรู้แล้วตรงนี้อยู่นะครับเราก็จะเปรียบเทียบให้เห็นว่าเดิมเป็นยี่นะจรเป็นยี่นะเวลาจรมาแล้วตรงนี้อยู่เนี่ยมันให้ความหมายทางเดิมยังไงทางตรงยังไงนะครับ
ค่ะ
ทางอ้อมมาเข้าบ้านมาไปเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรือนชะตาอื่นๆด้วยทางด้านไหน
อืม
นะครับหลักและขยายมันจะสอนวิธีการอ่าน ซึ่งหมายความว่าสอนความหมายอ่านเรือนชะตาตรงนี้อยู่นะครับใน3เรือนชะตาอยู่แล้วแล้วมันก็จะมีลักษณะการโยงในชิ่งถึง
ค่ะ
ซึ่งก็จะแบ่งเป็นดาว2กลุ่ม3กลุ่ม
ค่ะอาจารย์น่าสนใจมากเลยเอ๊ะอย่างนี้สมมุติว่าถ้าคนที่มาเรียนเนี่ยเขาสามารถพยากรณ์ดวงเขาได้ไหมคะว่าโหปีนี้จรฉันจะตกอะไรฉันควรระวังอะไรเป็นหลักอย่างนี้ได้ไหมคะ
นะครับ จะเป็นลักษณะนี้อยู่ ก็โดยปกติ เลข7ตัวตรงนี้อยู่นะครับหมายว่ามันก็เป็นศาสตร์ของการพยากรณ์อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะอาจารย์
มาสอนทั้งหมายว่าอ่านทั้งพื้นเดิมอดีตปัจจุบันแล้วก็ออกไปอนาคตได้
โอ้น่าสนใจนะคะอาจารย์
ครับผมจะเป็นลักษณะนี้อยู่ครับนะ
ทีนี้ต้องขอรบกวนถามอีกทีเกิดบางท่านเพิ่งเข้ามาดูนะคะอาจารย์จะเริ่มสอนเดือนไหนคะ
ครับ เริ่มสอนเดือนมีนาคมวันเสาร์ที่2นะครับเวลา 10 โมงนะครับ
ค่ะ
10 โมงเช้าจนถึง15 น.
ค่ะ
ครับตอนบ่าย 3 โมงแล้วก็ช่วงของพักเที่ยงเนี่ยจะมีเบรก
อ๋อมีเบรกเที่ยงด้วยนะคะ
เพราะว่าไม่งั้น มันให้เรียนติดต่อ5 ชั่วโมงหนักเกินไป
เดี๋ยวหนักไป <laughs> ค่ะอาจารย์
นะครับจะเป็นลักษณะนี้อยู่
จะเรียนถึงคอร์สนี้จะเรียนถึงประมาณเดือนเมษาวันที่27ใช่ไหมคะอาจารย์
ถูกต้องครับ27เป็นวันสุดท้ายนั้น
อืมเป็นวันสุดท้าย
หลักการเรียนตรงนี้นะครับก็คือมาว่าโดยหลักเนี่ยนะครับท่านเรียนเลข7ตัวนะหลักก็คือความหมายเรือนชะตา ความหมายดาว
อืมค่ะ
นะครับความหมายผลบวกความหมายของคำว่าทักษาความหมายของมหาบทและการโยกตรงนี้อยู่
อืมค่ะอาจารย์
นั้นการเรียนเนี่ยครับการท่องจำเป็นสิ่งที่จะต้องเริ่มตอนแรกแต่ว่าท่องจำมากๆมันต้องให้ไปนั่งท่องตลอดตรงนี้นะครับบางทีบางครั้งตรงนี้อยู่นะครับถ้าไม่เป็นใหม่ๆเปิดโพยดูได้
อ๋อค่ะ
ก็ไม่ว่ากันหรอกตรงนี้เพียงแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าคุณมั่นใจตรงนี้อยู่เนี่ยลักษณะการอ่านตรงนี้อยู่นะครับมันมีอีกหลากหลาย ในเรือนชะตาเดียวกันแล้วในลักษณะเขาเรียกว่าสิ่งที่จะต้องสำคัญที่จะอ่านเพิ่มนะครับก็คือการอ่านคู่ดาวซึ่งเป็นลักษณะเขาเรียกว่ามันจะสร้างสีสันในการอ่านเพราะส่วนใหญ่คนอ่านเลข7ตัวตรงนี้อยู่เนี่ยคู่ดาวไม่ค่อยเก่งคู่ดาวไม่ค่อยเก่ง
อืม แล้วต้องคู่ดาว
ยืนยันว่าไม่ค่อยเก่งนะครับ
ค่ะอาจารย์
นะมันจะฟ้องแล้วอีกอย่างก็คือหมายว่าเวลาเรียนเลข7ตัวในสไตล์ของผมเนี่ยผมจะมี concept ให้เห็นว่าในเรือนชะตาคุณเนี่ยมีตัวไหนชนะมีตัวไหนแพ้ในแต่ละหลัก นะครับ นี่คือลักษณะการอ่าน
อืมค่ะอาจารย์
แล้วก็ความแตกต่างในการที่อ่านในลักษณะเรือนที่เกี่ยวข้องกับตัว9ฐานเนี่ยในฐาน5 6 7เนี่ย ยังมีความลับอีกนะ
อ๋อยังมีความลับลึกลงไปอีกเหรอคะ
ความลับในตรงนั้นซึ่งหมายความว่าท่านที่เคยเรียนตรงนี้อยู่เนี่ยจะไม่เข้าใจว่า5 6 7เนี่ยมันแปลอย่างไร ท่านสังเกตในการเขียน นะครับ เขียนเรือนชะตาจะดูเลยมั้ยครับว่ามันเขียนแล้วเนี่ย ทิศทางไม่เหมือนกันเลย
ค่ะอาจารย์
นะครับ ไม่เหมือนกันเลย5 6 7 และเรื่องของอังคาวิชาที่ว่าด้วยเรื่องยาม นะครับมันมียามเดินหน้ากับยามเดินถอยหลังเห็นไหม
อ๋อมียามเข้ามาเกี่ยวด้วย ค่ะ
อันนี้มันก็คือความแตกต่าง ซึ่งท่านจะต้องเรียนรู้ในภาคปฏิบัติ เพราะท่านนั่งท่องจำอย่างเดียวก็ยืนยันว่าเป็นช้า เผลอเบื่อแล้วไม่มั่นใจด้วย
นั่นแหละส่วนมากจะถ้าว่าต้องแบบท่องจำอย่างเดียวหลายคนจะท้อแต่ทีนี้ถ้ามีภาคปฏิบัติด้วยนี่ก็จะสนุกไปอีกแบบหนึ่งเลย
ถูกต้องครับ เพราะว่าผมเน้นลักษณะเขาเรียกว่า on the job training
อ๋อ
ก็หมายว่ามีตัวอย่างให้เห็นเรือนชะตาออกอย่างนี้นะ เมื่อออกเรือนชะตาแล้วตรงนี้อยู่เนี่ยเปรียบเทียบแบบปกติเป็นอย่างนี้นะ แต่โยงจะอ้างตรงไหนตรงไหนตรงนี้มาถึงไหน
ค่ะ
นะครับ บางทีบางครั้งเราก็ต้องเน้น เพราะเป็นครูเราก็จะอธิบายให้ฟังว่าปกติอ่านตรงนี้โยงไปถึงตรงนี้เกิดอะไรขึ้น เทคนิคต่างๆ ตรงนี้อยู่ท่านก็จะได้เรียนรู้เพิ่มขึ้น
อืมเพราะอาจารย์จะใส่เทคนิคให้ด้วยเนาะ
มีครับไม่มีเทคนิคตรงนี้อยู่ไปไม่รอดนะฮะยาก
จะแบบตรงๆอย่างเดียวก็จะจำยากจะต้องแทรกใช่ไหมอาจารย์
โอ้โห ยืนยันนะยืนยัน
ต้องแทรกเทคนิคเล็กๆน้อยๆจากครูบาอาจารย์
มีเทคนิคให้ทำให้ดู จำง่าย
ค่ะ
ฟังง่ายและมั่นใจในการออกคำพยากรณ์ เพราะส่วนใหญ่จะไม่กล้าออก
ค่ะอาจารย์
เพราะว่ามองเห็นเรือนชะตาแล้วออกทางซ้ายก็ได้ ตรงกลางก็ได้ ตรงขวาก็ได้ไม่มั่นใจจะเอาตรงไหนดี เสร็จแล้วก็ต้องถามครู เป็นไปไม่ได้นะครับ เวลาท่านเรียนพอจบแล้วนะไปอยู่ข้างนอกเนี่ยนะในสนามพยากรณ์เนี่ย ครูไม่ได้ไปด้วยนะครับ
ค่ะ
ครูไม่ได้ไปด้วยนะ
จะเชิญไปก็กระไรอยู่นะอาจารย์เนาะ
ใช่ต้องเหาะไปแล้วนะครับ
ค่ะอาจารย์
<laughs> นะ
ทีนี้จะถามอาจารย์นิดนึงนะคะเผื่อแบบคนที่สนใจอยากมาเรียน
ครับผม
ช่วงเดือนแรกเนี่ยอาจารย์จะสอนแนวประมาณไหนคะเอาเดือนแรกเดือนหลังพยากรณ์อยู่แล้ว
โดยปกติเนี่ยนะครับ อย่างบอกแล้วนะครับว่าผมมีลักษณะ
ค่ะ
on the job training คือเรียนไปแล้วมีปฏิบัติ แต่เพียงแต่ว่าให้ค่อยๆตามหลักสูตร
อ๋อค่ะอาจารย์
ว่าเรือนชะตาต้องรู้ ดาวต้องรู้ อ่านแบบไม่ง่ายตรงนี้นะ อ่านแบบยากขึ้นตรงนี้นะ อ่านแบบคู่ดาวผสมผสานตรงนี้เป็นอย่างนี้นะ
อ๋อค่ะอาจารย์
ถ้าอ่านลักษณะตัวกับมหาบทตรงนี้อยู่ในพื้นฐานมหาบทเนี่ยครับ โดยปกติที่เรียนกันสอนกันอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ มองแต่ว่าเรือนเขาเรียกว่ามหาบทเดิมมหาบทจรทักษะนะครับแต่ทักษะมหาพูดตัวมหาพูดเนี่ยหรือตัวการโยก
ค่ะอาจารย์
มันยังมีตัวความลับอีกในฐานที่4นะครับ ซึ่งคนเขาไม่ได้ค่อยเอามาอ่าน
อ๋อน่าสนใจนะคะ
มีเยอะมีเยอะนะครับ
ยังมีอีกเยอะนะคะ
มีเยอะเพียงแต่ว่าท่านอย่ากลัวนะครับ แล้วก็อย่าฟังเสียงรอบข้าง ฟังเสียงหัวใจท่าน ถ้าท่านอยากเรียนมาได้เลยครับ
เป็นอาจารย์ที่ โด่งดังและเก่าแก่มากอีกท่านหนึ่งนะคะขอย้ำอีกนิดนึงนะคะเผื่อใครเพิ่งเข้ามาอาจารย์ขอสอนวิชานี้ชื่อวิชาอะไรนะคะให้อาจารย์ บอกคนที่สนใจได้เลย
เป็นวิชาในกระบวนการเลข7ตัวที่สอนในลักษณะรูปแบบที่วันของคอร์สนี้ก็คือ4ฐาน6ฐาน9ฐาน
ค่ะ
แล้วก็เพิ่มคู่ดาวแฝงทักษาแฝงเข้าไปในการอ่านเพิ่มเติมตรงนี้อยู่นะครับลักษณะนี้
โอ้ค่ะ ค่ะวันเวลาอีกสักรอบนะคะอาจารย์เผื่อมีคนเข้ามาช่วงหลัง
ครับผม ก็กรณีในการเรียนตรงนี้อยู่นะครับเราจะเริ่มเรียนวันเสาร์ที่2มีนาคม2567เนี่ย
ค่ะอาจารย์
และถึงวันสุดท้ายเนี่ยวันที่27เมษายนนะครับ2567เนี่ยนะครับ
ค่ะอาจารย์ช่วงเวลา10 โมง
ครับผม ช่วง 10โมงครับใช่10โมงเช้าถึงบ่าย3โมง15
ค่ะ
น.
แอบให้พักสักชั่วโมงหนึ่ง
นะครับ พักชั่วโมงทานข้าวนะครับจะได้พักสมองด้วยนะครับ
ค่ะ <laughs> อาจารย์ถึงขั้นบอกว่าพักสมองด้วยนะครับแต่เรียนสนุกนะคะน่าจะฟังจากอาจารย์ท่านพูดแล้วเนี่ยน่าจะเดือนแรกก็ไม่ใช่ว่าจะมาเครียดแต่ในตำราท่านน่าจะมีบริบทที่เกิดขึ้นว่าหัดพยากรณ์เล็กๆน้อยๆไล่ไปด้วยถูกต้องไหมคะ
ถูกครับถูกครับมันเป็นเรื่องที่สำคัญเพื่อสร้างความมั่นใจ
อื ม ค่ะ
เพราะมัวแต่นั่งท่อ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 งหัวโตมือรีบในเดือนแรกตรงนี้อยู่แล้วไม่มั่นใจออกซ้ายออกขวาดีตรงนี้อยู่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้ไม่มั่นใจและกลัวกลัววิชามันยากไปจริงๆวิชาพวกนี้นะครับถ้าเข้าใจหลักมันตรงนี้อยู่นะครับโดยหัวใจหลักของตัวเลข7ตัวที่ผมบอก
ค่ะอาจารย์
ก็คือรู้ความหมายเรือนรู้ความหมายดาวรู้ความหมายกำลังรู้ความหมายของทักษะรู้ความหมายตัวหมาบทนะครับ
ค่ะอาจารย์
แล้วมาผสมผสานวิธีผสมผสานหรือเทคนิคมาเอาที่ครูนะครับอย่ามัวนั่งอ่านหนังสืออย่างเดียว นะครับมาเรียนที่ออนไซต์ตรงนี้อาจจะดีกว่าครับ
ครูบาอาจารย์ ท่านมีเทคนิคสะสมไว้ที่จะแบ่งปันให้ลูกศิษย์เยอะแยะมากมายนะคะแต่ต้องเข้ามาลองเรียนเพราะแต่ละคนท่านให้เทคนิคกล้าบอกเลยว่าให้เทคนิคไม่เหมือนกันท่านก็ดูเราเราจะไปได้แค่ไหนท่านจะใส่ให้หมดทุกอย่างนะคะ
ถูกครับ ถูกครับ
ถูกไหมคะอาจารย์
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ค่ะทีนี้ คนไม่มีพื้นฐานอาจารย์หรือควรจะมีพื้นฐานวิชาใดมาบ้างไหมคะวิชาของอาจารย์
ขณะคนมีพื้นฐานยังไปไม่รอดบางเรื่องเพราะว่าฐานไม่แน่น
อ๋อค่ะ
ตอนนี้กรณีเช่นนี้เนี่ยหลักมันอันเดียวกันนั่นแหละ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเรามีลักษณะเขาเรียกว่าเขามีลักษณะอ่อนตรงไหนหรือขาดตรงไหนเราก็จะเติม
ค่ะ
นะครับอะไรที่เขาต้องการเพิ่มเราก็ใส่เข้าไป
อ๋อได้ค่ะอาจารย์
นะครับนั้นโดยหลักตรงนี้อยู่เดี๋ยวบอกได้เลยว่าหลักพื้นฐานตรงนี้อยู่นะครับมันเหมือนกันเพียงแต่ว่าใส่ในวิธีการหรือเทคนิคในการพยากรณ์ไปตรงนี้อยู่ให้เห็นว่าเกิดความมั่นใจมากขึ้นนิดนึง
อืมค่ะอาจารย์
พื้นฐานไม่มีไม่เป็นไร
ใช่ใช่เพราะว่าบางคนเนี่ยฟังอาจารย์พูดแล้วเหมือนแบบอุ๊ยฉันไม่มีพื้นฐานเลยแต่อยากเรียนฟังอาจารย์พูดแล้วน่าสนใจเรียนได้ไหมคะอาจารย์
มันอยู่ที่หลักการสอน
นี่นะคะต้องลองมาดูนะคะ
มันอยู่ที่ว่าเวลาเราจะพูดตรงนี้เราจะอ่านอย่างไร สร้างความมั่นใจให้คนที่ได้เรียนตรงนี้อยู่แล้วฝึกฝีมือตรงนี้อยู่ ถ้าเขายอมรับตรงนี้อยู่
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเอะอะก็นั่งจ้องครู แล้วครูพูดแล้วก็จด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 อยู่อย่างเดียว แล้วไม่ดูหลักแล้วไม่ลองอธิบายหรือลองขยายความตัวเองนี้อยู่ ความกล้าก็จะน้อยลงนะครับ แล้วก็ยืนยันว่าถ้าได้เรียนนะครับ
ค่ะ
และลงมือปฏิบัติเป็นครับ
อ่านะคะ
ยืนยันว่าเป็นมันเรียนไม่ได้ยาก
ท่านอาจารย์ยืนยันแล้วเป็น
ครับผม
ทีนี้ว่าถ้าคนสนใจ จะสามารถติดต่ออาจารย์ได้ทางเฟซหรือเบอร์โทรอะไรคะอาจารย์
ถ้ากรณีเราเรียนออนไซต์อยู่ตรงนี้นะครับ ที่สมาคมโหรที่บางขุนนนท์เนี่ยนะครับ มันก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อเจ้าหน้าที่ได้ก็คือ 02-044-9122 แต่ถ้าติดต่อโดยถามบางเรื่องบางราวโดยตรงกับผมอาจารย์กฤษทัศน์นะครับ ท่านโทรได้ที่ 095-250-5546 ครับ
ค่ะ ขอย้ำเบอร์อาจารย์อีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
ครับเบอร์ผมนะครับ อาจารย์กฤษทัศน์
ค่ะ
095-250-5546 ครับ
ค่ะแล้วมีเฟซหรือว่ามีไลน์ไหมคะหรือว่าโทรศัพท์ดีกว่าที่อาจารย์สะดวกกว่า
เอาตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็คุยกันแล้วจะเข้าไลน์ก็ว่ามา
อ๋อได้ค่ะ
ตรงนี้อยู่บางทีเขาเอาไลน์ไปตรงนี้อยู่แล้วก็ไม่ได้คุยไม่ได้รู้เรื่องหรอก
อาจารย์ก็เลยมี friend เป็นร้อยแล้ว
ครับผม ก็แล้วแต่นะครับว่าใครชอบไม่ชอบ
<laughs> ได้ค่ะได้ ก็เป็นว่าเดี๋ยวถ้าอาจารย์มีอะไรฝากช่วงท้ายไว้นิดนึงไหมคะเกี่ยวกับวิชาของอาจารย์ ค่ะ
ก็ฝากไว้นิดนึงนะครับ ว่าการเรียนเลข7ตัวไม่ได้ยาก วิชาเลข7ตัวของผมตรงนี้ก็คืออยู่ในรูปแบบของ4ฐาน6ฐาน9ฐาน นะครับ แล้วก็จะเพิ่มคู่ดาวแฝง ทักษาแฝงนะครับ ให้เป็นลักษณะเขาเรียกว่าเพิ่มเติมในรายละเอียดนิดนึงนะครับ
ค่ะอาจารย์ท้ายสุดนี้นะคะถ้าท่านใดสนใจนะคะอาจารย์กฤษทัศน์เนี่ยวิชาคู่ดาวแฝง ทักษาแฝงนะคะให้ติดต่อได้ตามเบอร์โทรที่ท่านอาจารย์ได้ให้ไว้หรือใครจำไม่ได้ลองโทรเข้ามาที่สมาคม 020449122 ได้นะคะ และทางสาขาบางขุนนนท์เนี่ยยังมีนักพยากรณ์นะคะสำหรับท่านที่อยากตรวจดวงชะตาไว้คอยบริการนะคะในราคาย่อมเยาตลอดทั้งยังมีสาขาสายวิชาอื่นๆไม่ว่าจะเป็นศาสตร์โหราศาสตร์ไทยศาสตร์ไพ่หรือศาสตร์ต่างๆนะคะลองติดต่อเข้ามานะคะอีกมากมายใครสนใจศาสตร์ไหนพูดง่ายๆว่าลองโทรเข้ามาที่ 020449102 นะคะและหากใครสนใจท่านอาจารย์กฤษทัศน์เพชรมณีรัตน์นะคะวิชาคู่ดาวแฝง ทักษาแฝง 7 ตัวที่อาจได้ลงลึกถึงขั้นที่ว่าอะไรนะ6 9ถูกไหมคะ 4 6 9เลยถูกไหมคะ
ครับ 4ฐาน 6 9ฐาน 9ฐานนะค่รับ
ใช ค่ะลองติดต่อเข้ามาที่ท่านอาจารย์หรือทางสมาคมได้นะคะ
ครับผม
ยังไงวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านอาจารย์กิตทัศน์มากๆนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ